สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะ หลายๆคนนะคะที่สมัครสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยให้ไปดูที่ตรงบัญชีตัวเองนะคะ ตรงชื่อนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะคะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดคนที่สมัครแล้วสมัครเข้ามาแล้วนะคะ ในระบบเนี่ยเขาจะเซตให้เป็นรูปของน้องวัวนะคะ พื้นหลังสีแดงนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยการเลือกรูปที่อยู่ในมือถือของเรานะคะ มาเปลี่ยนได้นะคะ ชอบรูปไหนเราก็สามารถเลือกมาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของชื่อผู้ใช้นะคะ ตรงนี้เนี่ยระบบเนี่ยเวลาเราสมัครมาแล้วเนี่ยระบบจะให้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะว่าเราจะใช้เป็นชื่ออะไรนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็ชื่อก็จะถูกเปลี่ยนตามที่เราตั้งใหม่นะคะ รายละเอียดของบัญชีตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมยืนยันตัวตนให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็น PACER อย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเป็น PACER หรือนักการตลาดเนี่ย เราต้องมีการซื้อสินค้าในคะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ mp ซึ่งจริงๆแล้วคะแนนตรงนี้นะคะ ก็มาจากสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็คือใครชอบสินค้าตรงไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเลือกดูได้ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ Beauty นะคะ ในกลุ่มของสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สินค้าแม่และเด็กนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ในแอปนี้นะคะ เขาก็จะมีในกลุ่มของคะแนนตัวสินค้านะคะที่ High mp หมายความว่าสินค้าที่มีคะแนนสูงๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแนะนำมาให้เรานะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบตัวไหนนะคะ เราก็ลองไปเลื่อนดูนะคะว่าสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยในระบบเนี่ยก็จะมีการเริ่มทยอยนำสินค้าเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ตอนนี้ทำไมในแอปเนี่ยมีน้อยจังเลย จริงๆแล้วตอนนี้สินค้าที่จะเข้ามาในระบบนี้อีกเป็นมากกว่า ห้าพัน รายการนะคะ ทางบริษัทเขาก็กำลังทยอยอัปโหลด แล้วก็ในส่วนของการดีลร้านค้าเข้ามานะคะ หลายๆร้านก็อยู่ในระหว่างการเซ็นสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นอดใจรออีกนิดนึงค่ะ สินค้าก็จะมีมาให้เลือกหลากหลายเลยละค่ะนะคะ ลองดูนะคะว่าเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เปลี่ยนการช้อปปิ้งของเรามาสร้างเป็นรายได้ผ่านมือถือได้ไม่ยากเลยค่ะนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ ลองไปเปลี่ยนกันดูนะคะ ตรงที่บัญชีของตัวเองได้เลยค่ะวันนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ